สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้กำลัง เด็ด ผักกาดนะคะ ผักกาดกันอยู่นะคะ เพราะว่านี้จะจอผักกาดวันพรุ่งนี้นะคะ ที่บ้านหรือว่าที่ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการช่วยกันแบบนี้นะคะ หรือว่างานบุญงานศพ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานทุกๆอย่างนะคะ ก็จะช่วยกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นงานศพที่ผ่านมานะคะ นุชไม่ได้เอาลงมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วนะคะ เพราะว่านุชไม่ค่อยสบายนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ ที่เมืองไทยส่วนมากเขาจะเรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวพม่านะคะ ก็จะไม่ได้มีเส้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแค่เลี้ยงโถเฉยๆนะคะ เลี้ยงโถนะคะ ก็จะทำมาจากถั่วลันเตานะคะ ก็จะเป็นเลี้ยงโถนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วหวาน น้ำมันหอมนะคะ แล้วก็มีผักชี แล้วก็นี่นะคะ สำหรับเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้กำลังเอาไปเสิร์ฟคนในหมู่บ้านนะคะ คนที่มาฟังเพลงนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาฟังเพลงที่บ้านงานศพนะคะ ก็จะ เขาเรียกว่าจาก้านะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าจาก้า ก็คือ จะเตรียมเพื่อที่จะเอาไปให้ทุกคนได้ทานกันนะคะ อันนี้ก็กำลังทานกันอยู่นะคะ เอาข้าวเหนียวนะคะ จุกข้าวเหนียว ใส่แบบนี้เลยนะคะ กินกับผักกาดดองนะคะ เปรี้ยวๆนะคะ อร่อยเลยนะคะ ทุกคนก็จะชอบทานกันนะคะ คนเยอะมากนะคะ มีสองหม้อนะคะ หมดไวมากเลยนะคะ ขนาดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็หมดเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ คนที่มาช่วยมาอะไรทุกๆคนนะคะ ในหมู่บ้านก็จะช่วยกันแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนุชนะคะ ถึงแม้ว่านุชจะไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ